ซุมื้อนี่ กล้ามาง่อย ต้องมองแตงแมงเนาะ ตั้งแต่เพิ่นเป็นสัตว์สงวนมานี่ มาหยังละวะ สิมาจอบกินแมง แมงมันออกแง่หมดแรงตัว แมง
พี่น้องครับ โตโตโตจะไปกวนเขา เขาบ่ได้หักมึง เขาหักบักลามีไหม จะไปกวนเขา เอาน่านหมอนี่มันเป็นสันเด้ <laughs> จอมกวน กรรมใด บันดาล ให้เรารักกันชอบกัน ทั้งที่รัฐบาลมีอุดมการณ์ต่างกันเหมือนกล่าวอายอยู่หนองคายสัญชาติไทยแต่เธอเป็นลาวปากเสแดงท่า บ่อขาวแต่ใจเรา ก็รักกันได้ คือทอดแอมแดสาวยวนปากเซ สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่ขณะนี้ก็บ่เป็นเสียงผู้อื่นผู้ไกลครับก็เสียงผู้เว้านี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ครับบางหันอาจารย์คมร้องเพลงเก่าครับเป็นงานเพลงของครูดอยอินทนนท์ครับ เป็นงานเพลงของครูดอยอินทนนท์นะครับเขียนให้สอนชัยเมฆวิเชียรร้องครับซึ่งสาวปากเซ่นะครับ เขียนเกี่ยวกับปิดกั้นพรมแดนนะครับหลายปีแล้วตั้งแต่ อาจารย์คมหัวทอบักแข้งอยู่พี่น้องครับ จนหัวทอบักต้นแล้วนะครับ อ่าเป็นบทเพลง ที่อาจารย์คมมักคักอยู่เพลงนี้ครับซึ่งสาวปากเซ่นะครับเป็นการร้อง อ่า การคำควรของบ่าวไทยครับคิดฮอดสาวเล่าวครับพี่น้องนะครับ พอดีสาวเล่าวขามไปแล้วสิขามมาหาบ่าวไทยก็บ่ได้บ่าวไทยสิขามไปหาสาวเล่าวก็บ่ได้รัฐบาลก็เจ้าปิดกั้นพรมแดนครับพี่น้องกับบ่ฮู้ว่า <laughs> ทะเลาะวิวาทกันเรื่องใดก็บ่รู้ล่ะครับเอาเป็นว่าตอนนี้รัฐบาลก็คือ ปิดกั้นพรมแดนคือกันเด้แต่ละประเทศครับ อ่าบางคนสิกลับมาก็บ่ได้กลับครับบางคนสิไปก็บ่ได้ไปครับเอาอดเอาก็แล้วกันพี่น้องอืมอดเอาก็แล้วกันครับอีกจักหน่อยโรคโควิดโควิดนะครับอืมโคโรนาโคโรนาอหยังโคโรนาอหยังกะคือสิหมดไปจากโลกนี้ครับพี่น้องครับอืมอ่าหมอเพิ่นเก่งอยู่ดอกครับ เฮากะอย่าพะวง อย่าคิดหลายครับถ้าเกิดว่าเฮาคิดหลายมันสิบ่เป็นอันทำมาหากินบ่เป็นอันอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ซุมือก็คือกันพี่น้องครับอาจารย์คมกะเริ่มสิรำคาญแม่บ้านแล้วเพราะหยังว่าตีก็เพราะว่าโรคนี่ล่ะโรคโควิดนี่แหละครับโควิดโควิดนี่แหละอืมโรคโควิดนี่แหละครับ ลังเทือไปหนองหานกลับขึ้นมาครับมาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้เพิ่นยางด้อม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 ครับถือแนวฉีดรถเด้ผมก็ซ้อมมาเอา เฮ็ดอีหยังรถกูหั่นดอก พี่ใจดีเสียรถให้กูแท้ หันมาหาเฮาเห็นบ่ข่อยล้างรถให้เจ้าตลอดเจ้าไปหันไปนี่ใส่แนวปิดปากแน่ เอาไปมาครับอืม เสื้อเฮาบ่ทันได้ใส่ซ้ำพี่น้องครับ พาดไว้ เก็บไปซัก ห่วย เว้าจังเว้านี่หันยางแล้วเทียยางไปถามยังใกล้ๆยางไปถามนี่ครับอย่ามาถามข่อยใกล้หลายหนีไกลเนี่ยเอาไปมามอง ป้าโธ่ มองเขาเป็นโรคโควิดติ <laughs> ครับพี่น้องครับอืมก็ดีแล้วล่ะครับการป้องกันนะครับแต่ว่าบางครั้งบางคราวครับเฮากะ อย่าไป อ่าคิดคักหลาย อย่าไปคิดคักหลายเพราะว่าหันคิดแล้วมันก็สิเฮ็ดให้เฮา บ่เป็นอันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับพะวงครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ ย่านตั้งแต่ติดเชื้อติดหยัง ทำใจสบายสบายได้อพี่น้องเด้อคืออาจารย์คมนี่ครับแขน พระแขนเจ้าครับแขนพระแขนเจ้านะครับอืม นึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับอืมก่อนเฮามาแขนข้อเฮากะอ่านะโมสามจบพี่น้องเด้ออาราธนาเพิ่นขึ้นคล้องข้อนะครับเขาคล้องข้อเพิ่นจะได้รู้ว่าเออกำลังแขน ให้คุ้มครองรักษาตัวนั้นครับมันเฮ็ดให้จิตใจเฮาสบายครับพี่น้องหันเว้าไปแล้วนะครับอาจารย์คงเคยเว้าดูอยู่ครับเรื่องอ่าอ่าพระเครื่องหรือว่า อ่าเรื่องพระนี่แหละครับพี่น้องครับ สมัยก่อนพระเกจิดังๆครับเพิ่นกะปัวโรครักษาโรครักษาภัยนี่แหละครับโรคที่มันเป็นอยู่นี่กะหันเว้าไปแล้วก็ซ้ำโรคหาเด้อ่าพี่น้องว่าบ่นะครับเอาแขนพระครับ สวดมนต์ครับ ให้เฮาขาดแคล้วปลอดภัย จากโรคร้ายนี่นะครับ แล้วก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อให้คิดหลายมันก็สิเฮ็ดให้จิตใจเฮาทรุดโทรมไปนะครับ อ่าบางที่ว่าอ่าแทนที่ว่าสิตายย้อนโรคโควิดไปตายย้อนโรคหัวใจมันบ่แม่นครับพี่น้องเอามิฉะนั้นก็ ทำใจนะครับทำใจนะครับ เอาจิตใจเพิงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับพี่น้องนะครับแล้วก็ ป้องกันนะครับป้องกันนะครับสิ่งใดที่เขาเฮ็ดได้ก็ป้องกันครับผ้าปิดหน้าปิดตาอ่า อ่าลางคนบ่บ่ปานลางคนเฮ็ดคักกว่านั้นเด้พี่น้องครับยามนอนก็ยังหีหน้านอน <laughs> ครับเอาจะได้ขอให้โรคร้ายนี้ครับจงหมดสิ้นไปจากโลกของเฮาใบนี้ครับพี่น้องครับกับผมมีหยังหลายครับอืมมื้อนี้ก็อ่า แค่ว่า บ่ได้ถ่ายอีหยังดอก ก็เลยมาเว้ามาจาให้พี่น้องฟังบ่มีหยังดอกพี่น้องครับดีใจครับช่องมันคอมเมนต์ได้แล้วอืมช่องคอมเมนต์ได้แล้วพี่น้องครับสามมือแล้วครับอาจารย์ผมนับมานะครับสามมือแล้วครับคอมเมนต์ได้แล้วบ่ปิดอืมมาบัดที่เนี่ยเขามาคอมเมนต์พี่น้องเขามาคอมเมนต์กันนะครับอืม อ่าเขามาคอมเมนต์ แต่ว่า กับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดได้โดนมาไหนแต่ที่แน่ครับคือเปิดแล้วสามมือนะครับเปิดแล้วสามมือครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์คมดีใจนะครับเกือบปีครับเกือบปีแล้วครับที่ช่องของคมเคียวไขศรีนะครับโดนปิดคอมเมนต์ครับแต่ว่า สองสามมือขึ้นหลังนั่นเพิ่นเปิดให้แล้วครับเพิ่นใจดีคือแม่นเพิ่นจังไดก็บ่รู้นะครับเอาเป็นว่าเพิ่นตรวจสอบแล้วตี้เนาะเพิ่นอภัยโทษให้แล้ว <laughs> เอาครับจังไดกับพี่น้องกะ อยากทักอยากทายอยากถามเข้าถามเข้ากะ อ่าจังคอมเมนต์กันเข้ามาครับในคลิปนี้ล่ะเอาคลิปใดก็แล้วแต่ครับที่มันคอมเมนต์ได้อ่ามีหลายคนถามว่าป้าอยู่มาไป กะป้าอยู่มาแล้วครับเพิ่นก็ออกไปหน้าล่ะปลูกกกใหม่ปลูกงอกงอกแงกๆอืมอยู่ว่าเป็นดอกครับป้าอยู่ก็เลยเออไปเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ส่วนแม่บ้าน เพิ่นก็ยากนำถ่ายคลิปเพิ่นเด้ถ่ายคลิปช่องเพิ่นช่องทำด้วยใจรักครับ นั่นที่อาจารย์คมตื่นสวยครับเพราะว่านอนเดึกตื่นสวย ยามมื้อเช้าเห็นแต่เพิ่นจับโทรศัพท์ จับโทรศัพท์ไว้นะครับ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้อนี้สิมาเฮ็ด อ่าหมาน้อยสู่พี่น้องกินเด้อค่ะก็มีหมาน้อยมีนั่นมีนี่เพิ่นสิบอกไปดอกผมก็คืออยากหัวอยู่ลางเทื่อก็ได้เพราะว่าเป็นหนักแล้วเนาะ เป็นหนักก็โรคโควิดอีกเด้นี่สิได้พาไปปัวอยู่ครับพี่น้องสิได้พาไปปัว อ่า <laughs> ศรีธัญญาอยู่มันเป็นความสุขของเพิ่นครับอืมความสุขใครความสุขมันครับต่างคนก็ต่างทำทำไปรวดอ่า ลังเทียกะ บายเฮาแนวนั้นบอกเฮาล้างมือล้างนั่นล้างนี่จู้จี้จุกจิกดีครับลูกชายมันบ่มาครับลูกชายกำลังค้าเฮ็ดเพลงส่งครูอยู่อ่าเฮ็ดโปรแกรมเพลงเฮ็ดเพลงเพิ่นเขียนเองว่าอ่าเพิ่นเขียนเองทุกพอตัวว่าไอ้พอตัว หาเป็นในเพลงก็เขียนเองเออเป็นสตริงเฮ็ดลูกเฮ็ดเออครับฝึกเฮ็ดอ่า แต่สายคนเดียนครับเอกดนตรีนะครับหันเป็นลูกกลับมานี่โอ้ยญาติมันรำคาญอยู่ครับพี่น้องครับจู้จี้จู้จี้แนวนั้นแนวนี้ ย่านเกินกว่าเหตุได้ไม่ใช่เนื้อครับบอกไปแล้วเลยครับกับว่าเป็นหยังครับกะ ย่านไว้ดีกว่าว่าย่านนะอย่าประมาทครับพี่น้องครับกะสรุปแล้วกับว่าไม่อย่างไรครับคลิปนี้ก็คืออยากบอกพี่น้องว่าคอมเมนต์ได้แล้วครับอืมช่องอาจารย์คมคอมเมนต์ได้แล้ว อ่าดีใจดีใจดีใจครับอืมปัจจุบันนี้คือสีบ่มีคนว่าหรอกเนาะว่าปิดคอมเมนต์ให้หยังเอา หันย่าเปิดแล้วกับฟ้าวเขามาคอมเมนต์ให้ฟ้าวด่าเขามาแบบนี้เนี่ยเออให้เขาได้ปิดอีก <laughs> ครับพี่น้องครับก่อนจากกันครับก็ขอให้พี่น้องครับทุกคนนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับอืม อ่าบ่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่าง ดาวก็แล้วกันนะครับอืมที่เบื้องช่องของอาจารย์คมอยู่บ่ว่าสิเป็นดาวพฤหัสดาวอังคารดาวพลูโตอ่าดาวเสาร์ดาวหยังก็แล้วแต่ครับ ขอให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ครับโควิดนะครับ ขอให้พี่น้องครับทำใจให้สบายสวดมนต์ภาวนาครับขอ พรเพิ่นครับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์รักสมรักษานะครับ ขอให้พี่น้องครับจงโชคดีทุกๆคนครับร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงและโรคภัยร้ายที่กำลังระบาดอยู่ขณะนี้ขอให้ทุกคนจงโชคดีปลอดภัยกันทุกๆคนไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ